วันนี้นะครับผมมารีวิวของแปลกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่เคยรีวิวมันแยกแต่อย่างใดนะฮะในชื่อเทปเนี่ยก็เขียนว่าเป็นขนมชั้นนะครับ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นชื่อที่clickbait หรือว่าหลอกให้เข้ามาดูจริงๆนะครับ จริงๆแล้วมันคือ Keycaps นะครับ Keycaps ในที่นี้พูดง่ายๆภาษาไทย ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เรียกว่า Crystal Crown Keycap ซึ่งมันดูแล้วเหมือนขนมชั้นจริงๆนะครับ เป็น Keycap จากแบรนด์ G-Skill อ้าวงงดิ เพราะว่าปกติแล้ว G-Skill เนี่ยถ้าเรานึกถึงแบรนด์นี้เราจะคิดถึงพวก RAM Memory อะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆ แล้วเขามี Gaming Gear ด้วยนะครับ และเขาส่งไอ้ Keycap 2 อันเนี้ยมาให้ผมหลายเดือนมากๆแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าอาจจะเกือบครึ่งปีด้วยซ้ำนะครับ ผมไม่รีวิวสักทีเพราะว่าเขาส่งมาแต่ Keycap และดันไม่ส่งคีย์บอร์ดมาให้ ในขณะเดียวกันนะครับ พี่ Thermaltake เขาก็ส่งคีย์บอร์ดมาให้นะฮะก็ขอยืมหน่อยละกันนะครับ โทษทีขอยืมไปรีวิว Keycaps ของ G-Skill สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าการเปลี่ยน Keycaps เนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วก็มันจะฟรุ้งฟริ้งมากกว่าเดิมหรือเปล่า หลักๆแล้วแกะกล่องออกมานะครับคุณจะเห็นว่ามันมีแยกมาในซองสูญญากาศอยู่ 3 อันนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นตัว Keycaps นั่นแหละไม่ได้วางมาใน pattern อะไรที่อลังการแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มี Keycaps Puller มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูตัวสีขาวกันนะฮะอ้าวยังไม่ได้แกะนี่หว่า ขอหยิบคัตเตอร์แป๊บ คัตเตอร์ไม่มีอีก บริษัทนี้ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะฮะ ต้องเอากรรไกรมาคอยตัดเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันจะดูเหลืองๆนวลๆตานิดนึงนะ เฮ้ย ก็สวยงามดีอะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ซองนี้ฉีกง่ายนะ ไม่ต้องใช้ ร่วงกระจายหมดเลย มาดูกันเลยนะครับ วิธีการถอดไม่ยากนะครับ ด้วยความที่คีย์บอร์ด TT ของผมเนี่ย มันเป็นแบบปุ่มลอยอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ Keycaps Puller ก็ได้นะครับ คุณเอามือดึงออกมา แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อย่างนี้ ผิดปุ่มนี่มัน F6 ก็เวลาคุณจะถอด Keycap เนี่ยก็ต้องดูกันดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณถอดแล้วมันอาจจะใส่ไม่ตรงที่เดิมนะครับ ต้องมาหาการเรียงอะไรใหม่ จะเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถอดทีละปุ่มสลับทีละปุ่มดีกว่า ตัว Keycaps เองเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นแบบ Cherry MX Stem นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่า Mechanical Keyboard ในตลาดเนี่ยประมาณ 90% นะครับ มันเป็น Cherry MX Stem นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าสามารถใส่เข้าไปได้ง่ายๆเลยตรงนี้นะครับ และตัว Keycaps เองเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 layer นะครับ พลาสติกใสด้านล่าง แล้วก็เป็นพลาสติกแบบที่มี texture แบบสักๆนิดนึงด้านบนนะครับ ผมเดาว่าน่าจะยังเป็น ABS อยู่นะ เดี๋ยวลองใส่ดูกันเลย คุณจะเห็นว่าสีของมันเนี่ยจะสวยงามมากเมื่อคุณใช้คู่กับคีย์บอร์ดที่มันเป็น ปุ่มลอยและก็มีไฟ RGB ที่อลังการ ปกติแล้วเนี่ยคีย์บอร์ด TT ตัวนี้ผมว่าไฟมันถ้าใช้ keycap เดิมจะเห็นว่าไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นของ G-Skill ตัวใหม่แล้ว มันดูฟรุ้งฟริ้งกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนสีขาวกับสีดำเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันแตกต่างเรื่องดีไซน์เล็กน้อยนะครับ สีขาวเนี่ยมันจะเป็นขาวทั้งแผ่นนะครับ ส่วนดำเนี่ยจะมีการไฮไลท์ขอบออกมานะครับ แต่ว่าไอการไฮไลท์ขอบเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะว่าสวิตช์ด้านล่างของคุณเนี่ยไฟ LED มันอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างตัวนี้ไฟ LED มันอยู่บนนะครับ ขอบมันก็จะขึ้นแค่บริเวณด้านบนอย่างที่เห็น เทียบกับตัว Keycap เดิมๆที่ติดมากับคีย์บอร์ดเนี่ยคุณจะเห็นว่าไอตัวของ G-Skill เนี่ยมันมีความหนามากกว่ากันอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งความหนาและความบางตรงนี้จะทำให้ feeling การพิมพ์เปลี่ยนไปด้วย แตกต่างกันยังไงนะครับ เรื่อง feeling เนี้ยด้วยความที่ Keycaps มันหนากว่าเมื่อเทียบของเดิมนะ เวลาคุณพิมพ์คุณจะรู้สึกว่าตัวคีย์บอร์ดมันมีความแน่นมากขึ้น พิมพ์แล้วรู้สึกมั่นคงไม่ยวบยาบนะครับ TT ตัวนี้มันก็มี plate ด้านล่างที่ค่อนข้างแข็งอยู่แล้ว การบัดกรีสวิตช์เข้าตัว body ของเขาก็ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วสวิตช์ตัวนี้กับ plate ถือว่าดีแล้ว ถ้าคุณเอา keycap ที่ดีกว่าเดิมใส่เข้าไป การพิมพ์จะรู้สึกว่าคีย์บอร์ดมันแพงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะถามว่า พอเปลี่ยน keycap แล้ว feeling คีย์บอร์ดเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่า มันก็เปลี่ยนนะครับ แต่ผมบอกกันเลยว่าเปลี่ยนประมาณ 20-30%ไม่เกินนี้นะครับ และตัวนี้ผมว่าเปลี่ยนจากเดิมประมาณ 20%แล้วกันนะครับ เพราะว่าไอตัวกำหนด feeling ของคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะอยู่ที่สวิตช์นะครับ Keycaps เป็น feeling ของการสัมผัสเท่านั้น แต่ว่าน้ำหนักการกดอะไรต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่ที่สวิตช์เป็นหลักอยู่ดี โดยรวมแล้วนะครับ Keycaps ตัวนี้มันก็สวยงามดีนะครับ เพราะว่าเวลาคุณอยู่ในห้องมืดๆแล้วเนี่ยมันดูฟรุ้งฟริ้งขึ้นเยอะเลยนะครับ feeling โดยรวมแล้วอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ โอเคความแน่นเนี่ยมันแน่นขึ้นจริง แต่ว่าการสัมผัสเนี่ยมันก็ยังเป็นวัสดุ ABS เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน feeling ของผิวสัมผัสจริงๆเนี่ยอาจจะไปมอง Keycaps แบบ texture อื่นอย่างเช่น PBT เลยก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ยังคงไม่ใช่ เน้นการอัปเกรดเรื่องความสวยงามเป็นหลักมากกว่านะครับ พลาสติกด้านข้างเนี่ยมันมาใสๆเลยนะครับ ตอนนี้ดูใสสะท้อนกับไฟ LED สวยมาก แต่ใช้ไปนานพอมันสกปรกมันเป็นคราบขี้มือเจอฝุ่นอะไรเข้าไปต่างๆ แล้วเนี่ยมันจะมัวๆหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เรื่องราคาไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาส่งมาให้ผมทำไมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเลยว่ามีขายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ถ้าใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์มาสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าไม่มี เพราะว่าฟอนต์ไทยไม่มีอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำตลาดในประเทศไทยยังไงเหมือนกัน เอาเป็นว่าเทปนี้ก็มารีวิวให้ดูกันขำๆแล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยน Keycaps ว่าพอเปลี่ยนเป็นโทนนี้แล้วมันเป็นขนมชั้นที่มันสวยงามขึ้นขนาดไหน เพราะผมก็ไม่รู้นะครับว่าการรีวิว Keycaps มันจะทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า